สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ เก๋พามาเก็บ ยอด สะเดาฝรั่งนะคะเห็นบ่ อันนี้เป็นเป็นหมากมันนะคะนี่นี่ มันยังอ่อนอยู่ค่ะนี่ นี่นะคะต้นมัน นี่ นะคะนี่ ยอดอ่อนๆจังซี่ละค่ะ ลวก แกงได้เบิดค่ะนี่ ยอดยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะนี่เห็นบ่ สะเดาฝรั่ง อันนี้ก็หมากมันค่ะ เอาเก็บดอกมันมัน มากับเด็กหน่อยสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับเราบอกลูก
ค่ะ
มากับเด็กหน่อยนี่มัน อ่ะลูกนี่อ่ะใส่ถุง ใส่ถุง นี่ สะเดาฝรั่งมันยังอ่อนอยู่เลยค่ะนี่เห็นไหม
It's like apple smoke.
นี่
Ooh.
ฝักสะเดา นี่นะคะนี่
Smells good.
ต้น มันยังทันได้ออกผักค่ะ ออกมันจะยาวเลยค่ะนี่
I need to get
ต้อง ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งค่ะหลายค่ะ ถ้าดอกขาวๆคือก็เป็นกาเล็กมัสตาร์ดนะคะเดี๋ยวเราจะหมุนเข้าไปเอาค่ะ นี่นะคะ สะเดา เห็นบ่พี่น้อง ใบมันจะเป็นจังซี่ล่ะค่ะ
Ooh,
เห็นบ่
thousand one thousand three hundred twenty-four. That's uh, mine. Yeah, but mine's not sideways.
กำลังออกค่ะ ท่านได้ ออกหลายซ้ำ ฝักมันก็ยังได้ออกเลยนะคะเนี่ย ต้น ใหญ่ค่ะ
I like that when you were like that.
นี่ต้นมันหมดเลยนะคะเนี่ยอันนี้ลูกใส่ถุงหน่อย นะคะต้นนี้มันจะออกก่อนเพื่อนนะคะ เอามาเบิ่งต้นนี้พี่น้องมันจะ ยาวกว่าหมู่ นี่ นี่ ต้นนี้ นี่มันจะยาวกว่าหมู่เปียว ไหมคะ เอามาใกล้ๆหรอก ลูกสาวท้ายให้ นะคะ อันนี้มันจะออกดอกออกยอดยาวกว่าหมู่ เห็นป่ะพี่น้อง นี่นะคะ ไปลวก กำลัง อ่อนๆนะคะ เห็นป่ะ เราก็มาเก็บนะคะนี่ กินกับป่นแกง นี่ งามบ่ หลายเนาะพี่น้องนี่จะมีหมากพร้อมได้นี่พี่น้องอ่ะถุงมาใส่ลูก นะคะ มาเก็บ เดี๋ยวมาเก็บอีกสองสามมือ อืม รอมันยาวก่อน เก็บพอไปกินพอละค่ะ เห็นบ่ งามเนาะ มาลูก ใส่ถุง <laughs> เห็นบ่ นี่นะคะ โอเคค่ะ เอ้า